สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าเช้านะคะ เช้าที่แดดร้อนมาก เพราะว่าช่วงนี้เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนนะคะ เปลี่ยนถ่ายจากฤดู หนาวเข้าสู่ฤดูร้อนเต็มตัวแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้อากาศเริ่ม ค่อนข้างที่จะร้อนแล้ว เปลี่ยนจากผักฤดูหนาวนะคะ มาเป็นผักฤดูร้อนนะคะ ทางสวนก็จะเริ่มลงผักฤดูร้อนแล้ว พวกผักกาด พวกผักกาด กวางตุ้ง ผักชีอะไรแหวนอยู่ฝั่งทางนู้นนะคะ แหวนก็จะให้ตาเล็ก ไถกลบ ต้นเก่าของเขาทิ้งเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะว่าเราเตรียมพื้นที่ที่จะมาปลูกผักฤดูร้อน ทางสวนของเราก็จะปลูกเป็นถั่วฝักยาว แตงกวา ฟักทอง แล้วก็บวบ ข้าวโพดนะคะ เราจะเน้นผักที่เราปลูกแล้วขายได้ ปลูกแล้วตลาดทางบ้านของเราต้องการนะคะ แต่ถ้าฝั่งทางไหนของ เอฟ ซี นะคะ คือผักชนิดไหนขายดีเราก็จะเน้นเป็นผักชนิดนั้นนะคะ ส่วนทางของแหวนนะคะ อยู่ทางฝั่งบุรีรัมย์แล้วก็ขายอยู่ตามตลาดนัดนะคะ ผักพวกนี้ที่แหวนลงคือขายดี ขายได้ตลอดนะคะ บางท่านถามว่าแตงกวาช่วงนี้ค่อนข้าง หลังจากนี้ไปประมาณหนึ่งเดือนละอะ เพราะว่ามันก็เริ่มเข้าสู่ฤดูร้อนแล้ว มันเริ่มขายยากนะคะ แล้วก็ผลผลิตสู่ท้องตลาดเยอะ แหวนจะ ขายอยู่ที่ประมาณกิโลละ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ บาทนะคะ แตงกวาของแหวนแต่อย่าพึ่งดราม่านะคะ ว่าแหวนขายแพง ส่วนมากเขาจะเก็บแตงกวาลูกโตๆนะคะ ขาย ลูกสักประมาณ สักประมาณขนาดเนี้ย แตงกวาที่เขาเก็บขาย กิโลละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท หรือไม่ก็ลูกประมาณขนาดนี้ แต่แหวนแหวนจะเก็บลูกเล็กๆนะคะ ลูกเล็กๆ แล้วแหวนก็จะขายแบบ อีกราคาหนึ่ง เพราะว่าแหวนจะไม่เน้นเก็บแตงกวาลูกใหญ่ แหวนจะเก็บแตงกวาลูกเล็กๆ แล้วเอาไปขาย เพราะว่า เราขายของเราต้องสังเกตดูนะคะ ว่าลูกค้าของเราชอบแบบไหน หรือว่าไม่ชอบแบบไหนนะคะ เราก็จะเปลี่ยนวิธีการเก็บไปเรื่อยๆนะคะ ส่วนฝั่งทางแหวนลูกค้าคือชอบแตงกวาลูกเล็กๆ เนี่ย ใหญ่กว่าโป้มือนิดนึง แหวนก็จะเก็บแล้ว เพราะว่าลูกค้าฝั่งของเราชอบแบบนี้ ไม่ชอบลูกใหญ่ เขาบอกว่าลูกเล็กกินแล้วมันหวานกรอบอร่อย แหวนตามใจลูกค้านะคะ แหวนจะเก็บใหญ่กว่าโป้มือนิดนึง แต่แหวนจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สามสิบบาท ครึ่งกิโลก็สิบห้าบาท แต่ว่ามันก็จะได้เยอะหน่อย แหวนอัพราคาขึ้นเป็น สามสิบบาท เพราะว่าแหวนเก็บแตงลูกเล็ก แต่ถ้าแตงลูกใหญ่ก็จะขายอยู่ที่กิโลละ สิบห้าถึงยี่สิบ บาท แหวนหมายถึงช่วงหนึ่งเดือนที่จะถึงนี้นะคะ เพราะว่าผลผลิตน่าจะชนกันแล้วก็เยอะมาก แต่แหวนจะไม่เก็บลูกใหญ่ แหวนจะเก็บเป็นลูกเล็กขายแทนนะคะ ส่วนถั่วฝักยาวแหวนก็จะเก็บทุกวัน แหวนจะไม่เว้นนะคะ แหวนจะเก็บเฉพาะลูกโตๆ แล้วเราก็จะทำกำให้มันใหญ่ๆหน่อย ก็จะขายอยู่ที่กำละสิบบาท ส่งแม่ค้าก็แปดบาท ผักช่วงที่แบบ เอ่อ ถ้า มันปลูกเยอะนะคะ แล้วก็ ปลูกเยอะแล้วขายยากแหวนมีวิธีคือ เก็บยังไงก็ได้ให้ลูกค้าชอบ แล้วก็เก็บแบบแหวกแนวอะ แหวนชอบทำแบบนั้น เพราะว่าแตงกวาปกติเขาจะเก็บลูกใหญ่แหวนไม่เก็บลูกใหญ่แหวนจะเก็บเป็นลูกเล็ก แล้วขายตีราคาให้สูงขึ้นกว่าแตงกวาลูกใหญ่ คือปกติถ้าหน้าที่แบบขายยากจริงๆ เออเบ้ว่ะ ปกติแตงกวาหน้าที่แบบ ล้นตลาดเขาจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละสิบห้าถึงยี่สิบบาท แต่แหวนแหวนจะขายอยู่ที่กิโลกรัมละสามสิบบาท คือแหวนจะเก็บแบบ แปลกกว่าเขาก็คือแหวนจะเก็บลูกเล็ก เพราะว่าลูกค้าชอบแตงกวาลูกเล็ก เขาขายราคาถูก แต่แหวนขายราคาแพง เพราะว่าแหวนแต่เก็บแตงกวาลูกเล็กนะคะ ส่วนถั่วฝักยาว เขาก็จะขายอยู่กำละสิบบาท แต่เขาจะทำกำเล็ก แหวนจะทำกำใหญ่แล้วก็สิบบาท ถ้าเรารู้จักวิธีการปรับเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะคะ เราก็จะขายของได้ ถ้าสมมุติว่า เอ่อ เอฟ ซี ท่านไหนนะคะ ปลูกแล้วขายขายไม่ออก และยังทำกำเล็กอยู่หรือว่ายังไงก็ตามนะคะ คือถ้าเราไม่ปรับเปลี่ยนวิธีการขายหรือว่าวิธีการเก็บเราก็จะขายไม่ได้นะคะ ส่วนของแหวนแหวนก็คือแหวนจะขายอยู่ทาง เฟซบุ๊ก แล้วก็ขายอยู่ที่ตลาดนะคะ วันนี้แหวนก็จะมาพูดคุยความรู้เล็กๆน้อยๆเกี่ยวกับการปลูกผักนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าแหวนอยากให้ทุกคนปลูกผักแล้วขายได้ ไม่ใช่ปลูกแล้วขายไม่ออกนะคะ ก่อนปลูกทุกครั้งแหวนเคยย้ำบอกนะคะ ทุกครั้งว่าเราต้องหาตลาดให้ได้ก่อนแล้วเราค่อยปลูก อ่า มันมีหลายวิธีนะคะ ตลาด แล้วก็ เฟซบุ๊ก แล้วก็เร่ขายตามหมู่บ้านนะคะ ถึงว่ามันจะเหนื่อยหน่อย ใช้เวลามากหน่อยนะคะ แต่ว่าพอเรากลับบ้านมาเราขายของหมดเราเห็นเงินแล้วก็จะมีเรี่ยวแรงในการทำครั้งต่อไปนะคะ เพราะว่า การเกษตร มันไม่ได้สวยหรูทุกครั้งเหมือนที่เราดูในคลิปของคนอื่น บางครั้งมันเหนื่อย บางครั้งมันท้อนะคะ เพราะว่าเราปลูกกว่าจะได้ขายกว่าจะได้ มันไม่ได้สวยหรูมากมายเหมือนที่เราดูในคลิปวิดีโอที่แบบว่าอุ้ย ลงคลิปปั๊บขายหมดปั๊บอันนั้นมันไม่ใช่นะคะ อันนี้ก็จะเป็นถั่วฝักยาวกำลังที่จะแตกยอดกำลังเริ่มงอกมา ต้นเล็กๆนะคะ สำหรับวันนี้แหวนก็ขอจบคลิปวิดีโอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะ